เออมาเนาะ
ครับผม
กลับมาร่วมงานกันที่สามสำหรับคู่ของเรามีน-ปิงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็อ่าได้มีโอกาสกลับมาเล่นซีรีส์กับน้องปิงอีกครั้งก็เป็นเรื่องที่สามนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนกำลัง น่าจะติดตามอยู่ครับผมเพราะแบบแฟนๆเขาก็ รอดูซีรีส์ The Rebound อยู่เหมือนกันครับผม
ครับผมก็อย่างที่พี่มีนบอกไปนะก็เรื่องนี้เรื่องที่สามนะครับที่เล่นคู่กันนะครับผมก็ เอ่อยังอยากแบบว่าฝากทุกๆคนให้ติดตามกันนะครับผมจริงๆเรื่องนี้เราถ่ายเสร็จตั้งแต่แบบ
ครับผม
ธันวาปลายปลายปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้เดือนละเดือนมิถุนาเออมิถุนาประมาณหกเดือนแล้วอะไรเงี้ยก็
เดือนหก ครับผม
นานมากๆแล้วนะครับ
ใช่
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ยังต้องปรับอะไรกันในสามเรื่องเรื่องนี้เรื่องที่สามคู่ของมีน-ปิง
ก็น่าจะเป็น บางบทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ซีนที่เข้าไปว่าแบบ
ใช่
ซีนนี้ต้องการอะไรซีนนี้แบบเราอยากเล่นให้มันออกมาเป็นแบบไหนที่ให้คนดูดูแล้วก็เข้าใจมากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็มีบ้าง
เหมือนแบบว่าจองปิงเล่นคู่ปิงอยู่คนเดียวเลยเนาะปิงไม่เล่นกับคนอื่นเลยอ่ะเออยังไงซิพี่มีน
นั่นน่ะสิ
ฮะ
ยังไง
ยังไง
ไม่เขาบอกว่าเออเล่นคู่ด้วยกันมาตลอดเลยอะไรเงี้ย
เออเหมือนพี่มีนจองเล่นคู่ปิงอยู่คนเดียวเลยเออเราจะไม่ไปเล่นกับคนอื่นแล้วใช่ไหม
อ่า อ๋อก็ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่าไม่แน่แต่แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สามแล้วเอางี้ดีกว่าก็ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับน้องปิงอยู่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ก็เรียกว่าคือแบบว่าทำงานด้วยกันแบบว่ารู้อกรู้ใจกันละรู้ว่าจังหวะ
ใช่ครับ รู้มือรู้มือเขาเรียกว่ารู้มือเรียกว่ารู้มือกัน
มองตารู้ใจอ่ะมองตารู้ใจมองตารู้ใจ
เออกันมองตาไหม
ลองตามไหม
มองตาเราหน่อยไหม
มอง นายเนี่ยมอง
เออ acting ก็คือเป๊ะเลยได้เลยได้
ใช่ครับก็เหมือนแบบยิ่งเราร่วมงานด้วยกันบ่อยขึ้นก็เราก็ยิ่งเห็นแบบว่าความพัฒนาของแต่ละคนอะไรเงี้ยเพราะแบบเรื่องที่สามแล้วมันก็เป็นเป็นแบบที่เรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็เป็นบทบาทที่ท้าทายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ที่เขาโค้ชเออเขาเป็นโค้ชบาสที่เป็นยังไงบ้าง
ก็แบบว่าแบบบางทีมันมัน มันจะต้องแบบมี movement อะแบบว่าหลอกแบบปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยซึ่งปิงอาจจะเป็นคนแบบหลอกไม่ค่อยเป็นปิงจะชุดเป็นอย่างเดียวแต่ว่าหลอกอะไรเงี้ยไม่เป็นพี่ปิงก็จะแบบว่าอ่ะแบบแบบอ่ะพลิกมาอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบขึ้นอย่างนี้อะไรอย่าง
อ่า งั้นประมาณนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาสอนเทคนิคด้วย
เงี้ยใช่ ใช่ใช่ใช่ครับแบบว่า มันจะได้แบบว่ายังไงอะดูดีอะเวลาแบบว่าออกมาแบบ
อ๋อท่าท่าจะได้สวย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ถ้าจะได้สวย
เออแล้วเราชอบท่าไหนสุดในการชูที่แบบโอ้โหเท่แน่นอน
ถ้า มันจะเป็นท่า turn อะแบบว่าเลี้ยงมาแล้ว
อ๋อถ้า spin move
แบบว่าใช่แบบ
spin move
turn สักอย่างหนึ่งผม
นี่เห็นว่านักบาสเขาจะรู้ว่าเรียกว่าอะไร
ใช่
เออ
ใช่
ให้ให้คะแนนคุณครูถ้าเต็มสิบเท่าไหร่
อะไรนะฮะ
อ่ะ
ให้คะแนน
โค้ชโค้ชให้
โค้ช
อ๋อเต็มสิบ
คะแนนเท่าไหร่เออ
เออเต็มสิบ
เต็มสิบให้ยี่สิบครับอ๋อเต็มร้อยเหรออ๋อ
เต็มร้อย
ฮะ
เต็มสิบให้ยี่ก็คือให้คะแนนโค้ชที่สเราเนี่ยให้ยี่สิบเต็มสิบ
<laughs> ให้ยี่สิบใช่
อ่าแล้วโค้ชให้คะแนนนักเรียนเท่าไหร่คะ
ให้ร้อยเลยครับ
เอ
ให้ร้อยเลยให้ร้อยเลย
อเต็มเท่าไหร่เต็มสิบ
<laughs> เต็มสิบใช่ใช่เต็มสิบ
อ่ะถ้าถ้า part เรื่องของบาสอาจจะแบบไม่ได้ห่วงกันแล้วเพราะว่ามีโค้ชสอนใกล้ชิดเนอะมันมี
ครับผม
part ไหนในซีรีส์เรื่องนี้ที่แบบเฮ้ย ต้องรอดูแล้วมันยากสำหรับเราด้วย
คือน่าจะเป็นคือจริงๆมันมีหลาย moment มากเลยในซีรีส์ครับซึ่งไม่ได้มีเฉพาะ part ที่เป็นบาสเกตบอลอย่างเดียวก็เป็น part ในครอบครัวบ้าง part ที่แต่ละคน มีความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้โหมีหลายอย่างมากครับที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์นี้นะครับ
ใช่ก็ อยากให้แบบว่าทุกคนแบบว่ายังไงอะ ดูแบบว่า อ่า ดูแบบดูจริงเออแบบดูจริงๆอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากนะสำหรับผม
ห้ามกระพริบตา
ตัวเองยังไม่ดูนะแต่รู้สึกว่ามันสนุก
ตอนถ่ายสนุกใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ใช่ครับ
ในเรื่องปิงจะอยู่กับย่าใช่ปิงจะอยู่กับย่าตลอดเลย ครับผม
แล้ว แล้วมันมีน่าจะเห็นอะไรนะมีในส่วน part ที่ไม่ได้ที่โรงเรียนเนอะของทางมีนแสดงว่ามีพวกแบบ
เอามีนะ
dark side แบบดราม่าหรืออะไรไหม
ก็เป็นคนละ คนละแบบยังไงอะคนละ way กันเลยก็คืออันนี้จะเป็น part แบบโรงเรียนแบบอยู่ในโรงเรียนอยู่ในกฎกติกาอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะแบบไม่อยู่ในกรอบคืออะไรก็ได้อิสระแต่ก็แฝงมาด้วยแบบ
เด็กๆใสๆอะไรเงี้ย
สิ่งต่างๆที่จะเจออะไรเงี้ยครับ
แต่ความหวานความจิ้นล่ะ ความฟินอะไรพวกเนี้ย
มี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 แน่นอนแต่ใน
มีแน่นอน
teaser นี่คือแบบ
มีแน่นอน
เปอร์เซ็นต์
คือคือไปดูใน
น้อยมากใน teaser
teaser แล้วมันแค่ไหน
อันนี้แค่เล็กเล็กน้อยในจิบจิบครับ
น้ำจิ้ม
คือทุกคนต้องดูถึง อี พี
สิบสอง
สิบสองอะอะ จริงๆ
อะไรความจิ้นมา อี พี สิบสองเลยเหรอ
ไม่ใช่แบบว่ามันยังไงนะแบบว่ามันจะมาแบบปึ๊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 บไง อี พีสิบสองก็จะแบบ
ใช่ ให้ดูถึงสิบสองเลย
ใช่
เออมันมันเป็นถึงขั้นแบบว่าเออ เอ็น ซี หรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือมันโอ้ยคลุมเครือกันแบบ
อ่า
มันก็แบบไม่ได้คือมีใช่มีมีอะมีแน่นอนแต่ต้องรอดูว่าจะไป
ก็ต้องรอดู
ขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ขั้นไหน
จะไปถึงขั้นขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ของในแต่ละ นักแสดงอะไรเงี้ยแล้วแต่บทครับผม
มันมันยังมี moment เขินอะไรไหมเวลาเราเล่นฉากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
<laughs> ก็ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
เฉยๆ ไม่ค่อยไม่เฉยเฉย
ไม่ค่อยครับ
ทำไมอะทำไมไม่เคย สนิทกันมาก
ก็
ๆก็ไม่เหมือนรู้สึกว่าเออ
มันเจอกันแบบอืมเจอกันจนชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับผม
แสดงว่าก็คือนอกหลังจากเรื่องที่สามก็สี่ห้าหกมาสบายมาก
สบายมากชิวๆชิว
<laughs> เลยเหรอ
ทำไม
ๆชิวๆมาก
อ๋อ
พูดกันตลอดไป
ครับผม
มันมันมีหรือยังงานอะไรที่เป็นคู่ อะไรหรืออะไรมีไหม
อันนี้ก็เป็นแบบ
เอ๊ะแววแววมีกล้อง
น่าเป็น ก็ก็ตอนนี้ก็มีมี fan meet แหละ
กล้องเออเห็นว่า
fan meet อีเวนต์แล้วก็แต่ถ้ามีแบบว่ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าทุกคนน่าจะรู้
ใช่ใช่มีแฟนมีต
มีอะไร spoil ได้บ้าง
กันครับน่าจะแจ้ง
ปอยไหมเออ
ตอนนี้ก็ fan meet
อันนี้มีอ่าพวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
fan meet ต่างประเทศ
เดี๋ยวเดือนเดือนหน้าเดือนกรกฎาไปญี่ปุ่นครับผมใช่
เดือนหน้าเดือนหน้า
เป็นเป็นประมาณไหนเป็นแฟชั่นหรือไปเดินนี้
เป็น fan meeting ครับ fan meeting ครับ
เป็น fan meet ครับช่วงนี้ก็เก็บตัวซ้อม
ผม
fan meet อยู่ครับ
ใช่ครับ
เตรียมตัวอะไรไปถึงขั้นไหนแล้วจะไปโชว์ไปทำแฟชั่นญี่ปุ่น
ครับผม
ก็คาดว่าโชว์ที่ญี่ปุ่นก็โชว์ทั้งหมดสองรอบก็อ่า
ก็
ก็จะอยากโชว์ยังไงอะแบบแต่ละโชว์ก็ หวังว่า
แบบ
เออไม่อยากให้เหมือนกันเลยใช่ไม่อยากให้เหมือนกันทั้งสองรอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเรามา
คาวาอี้คาวาอี้อ่ะเออ
ฝึกฝนแล้วก็มาตกลงกันว่าจะยังไงต่อครับผม
จะแบบไหนครับผม
จะแบบไหน
แสดงว่าพร้อมแล้วเพราะเตรียมทุกอย่างแล้ว
ใช่
ใช่ครับผม ก็ โอเคครับผมก็ฝาก
ฝากฝากซีรีส์
The Rebound เกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผม on air ทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มนะครับดูได้ทางวิวที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมวิวอ่านว่าวิวนะครับ
วิวนะครับ เฮ้ยยังไงนะ
อย่างงี้ อย่างงี้
อ่า อ่าขอบคุณครับ